88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็น PRIMUS นะครับผม ที่ปิ้งขนมปังยี่ห้อ PRIMUS นะครับ มันก็สามารถพับเก็บได้เล็กๆแบบนี้เลยนะ เวลาใช้งานแล้วก็กางมันก่อนนะครับกางมันแบบนี้ นะครับ ให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ยกหูนี้ออกพับอันนี้ออกนะครับ กันขนมปังทะลักนะครับผม เวลานั้นก็ใส่ขนมปังเข้าไปที่ด้านนี้นะครับ สอดขนมปังแผ่นนะครับ แล้วก็เอาอันเนี้ยไปวางบนเตาแก๊สได้เลยนะครับ เตาแก๊สเตาถ่านก็ได้นะครับ แล้วก็ปิ้ง แล้วก็จากนั้นเราก็กลับด้านขนมปังเอานะครับ หรือจะกลับทางนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวล็อกเนี่ยมันจะไม่อยู่นะครับ แค่นั้นเองนะครับ เพราะนั้นก็กลับในนี้เอานะฮะ ก็เป็นขนาดเล็กๆกระทัดรัดนะครับ วัสดุก็เป็นสแตนเลสนะครับ อย่างดีนะครับ ผมไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ แล้วก็คลิปนี้มันจะสั้นไปนิดนึงก็เลยต้องขอพ่วงในชุดนี้ไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงสแตนเลสนะฮะ ก็เวลาใช้งานนะครับ มันสำหรับพับเก็บสะดวกนะครับ เพื่อไม่ให้เกะกะนะครับ เวลาใช้งานก็กางหูนี้ออกมานะครับ แล้วก็เลื่อนตัวล็อก แล้วก็ดันตัวล็อกนี้ล็อกเข้ามาแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันพับนะครับ นี่ จากนั้นก็กางมาได้แล้วนะครับ ไว้ล้างของล้างผักล้างเนื้อนะครับนะล้างอะไรก็ได้นะครับ เวลาเราไปตั้งแคมป์นะครับ เพราะว่ามัน สะดวกนะครับ แล้วมันเป็นสแตนเลสมันไม่เป็นสนิมนะครับ ก็คือมันมีประโยชน์เยอะนะครับ พับเก็บก็ง่ายนะครับ ไม่เกะกะพื้นที่นะครับ เหมือนกันกับชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็พับเก็บได้นะครับ ไม่เกะกะพื้นที่นะครับ นี่ง่ายๆแบบนี้เองนะครับ เห็นไหม เล็กๆเลยนะครับ แต่ละชิ้นก็ราคาไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ตัวนะครับผม